เรามาอัปเดตนะครับที่ไร่สวนสุขอุ้มวันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย นะครับก็ มีผลิตผลแล้ว นะครับวันนี้ก็บออีก นะครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับตัวนี้เราได้เลี้ยงเป็นปลาธรรมชาติไว้ นะครับนะไม่ได้ลงปลาอะไร อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับเข้าปีที่สามแล้วนะครับก็ บางต้นมีผลิตผลแล้วนะครับนะ ให้ผลิตผลแล้วนะครับปีที่สาม นะบางต้นก็ยัง เพิ่งดอก ออกดอกแรกนะครับนะก็ สวยงามตามท้องเรื่อง นะคาก็มีนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับเนี่ยเยอะ นะต้นนี้ก็จะเป็นต้นแรกนะครับอันนี้เราก็จะยังไม่จำหน่าย นะจะเก็บเป็นสายพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ก็ นะที่อันนี้เข้าปีที่สามเองนะครับ นะปีที่สาม นะตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะครับไว้ ให้ ปลาธรรมชาตินะครับได้แหวกว่ายนะฮะนี่ก็ดอก อีกต้นหนึ่งนะครับนะก็จะมีอยู่ นะครับสี่ห้าต้นนะครับที่กำลัง ให้ผลิตผลนะครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับใคร ที่ไม่เคยสัมผัส นะครับ นะอากาศบรรยากาศนะครับสดชื่น โอโซนดีมาก นะครับก็ แวะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับแล้วก็มาให้ มาปรึกษาได้นะครับท่านใดที่สนใจ นะเกี่ยวกับการ จะทำ ไรนาสวนผสมนะครับ ก็มาศึกษาสอบถามได้นะครับมาดูงานได้ นะยินดีต้อนรับนะครับ นะส่วนทางนี้นะครับนะก็จะมี ต้นไม้นะครับที่เป็น นะไม่ว่าจะเป็นยางนานะครับ อันนี้กำลังลงยางนานะครับกำลังสวยงามมาก นะแล้วก็เป็นต้น ประดูนะครับประดูประยุง นะครับบ่อนี้ของเราก็จะเป็นปลานิล นะครับ นะกำลังลงปลานิล นะครับได้สองเดือนสามเดือนแล้วนะครับ นะก็ นะคาดว่าประมาณ กุมภามีนานะครับคงจะได้รับประทานนะครับ นะอันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอม ของเรา ครับสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็น นะครับกล้วยหอมนะครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับออกดอกแล้วนะครับก็ นะมาดูได้ศึกษาได้นะครับ อันนี้จะเป็นบ่อปลานิลนะครับนะ แค่ตบมือก็มาแล้วนะครับนะก็ยัง ไม่ใหญ่โตนะครับก็ ประมาณเท่าฝ่ามือแล้วนะครับนะสองเดือนกว่าๆนะครับ นะก็จะโผล่มา ให้เราได้เห็น